จากข่าวคราวการรวมตัวกันของศิลปินจัดกลุ่มปิดหาเงินซ่อยเหลือแมน จักรพันธ์ เพื่อปลดหนี้ให้กับพระเอกแมน จักรพันธ์ที่บริหารคณะหมอลำผิดพลาด จนต้องปิดวง จากข่าวคราวนี้เนาะพี่น้อง กะจั่งเฮ็ดให้ยายอยากรู้จักแมน จักรพันธ์ให้หลายขึ้น ที่ไปที่มาของพระเอกแมน จักรพันธ์ มาจ้า ไปนำกันกับยาย มารู้จักพระเอกแมนกันว่าลาวไปจั่งใดมาจั่งใด หลายข่าวหลายกระแสหลายๆ คนก็จะได้ยินอยู่เนาะ สำหรับแมน จักรพันธ์ ชีวิตแดนเซอร์คอนวอยสู่พระเอกเงินล้าน หรือข่าวที่ว่าจริงบ่ ดังแล้วแยกวง หรือแมน จักรพันธ์โบกมือลาระเบียบวาทะศิลป์ สำหรับเรื่องราวชีวิตของแมน จักรพันธ์กว่าสิมาถึงมื้อนี้จุดนี้ได้ หนทางสุขบ้างทุกข์บ้าง สนุกสนานฮาเฮ เจอหลุมเจอบ่อ เจอทางเรียบ เจอทางขรุขระ พ้อมาเมิดพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามจากข่าวคราวของ 2-3 มื้อที่ผ่านมา กะค่อนข้างน่าสนใจ น่าติดตามเบิ่งว่าสิไปในเส้นทางใด โตของแมน จักรพันธ์เอง ชีวิตแต่น้อยของลาว พระเอกแมน จักรพันธ์ ลาวมีพ่อที่มีเครื่องเสียงสำหรับรับงานตามหมู่บ้าน แล้วหลายๆ ครั้งแมนก็ไปนำพ่อ เวลาพ่อเปิดเครื่องเสียง แมนนี่มักหลายหลาย ใจเต้นยึบยึบ ลาวว่า มักหมอร้องหมอลำหลาย มีความใฝ่ฝันอยากเป็นพระเอกหมอลำพู้นละ บางเทื่อเวลาพ่อแม่พาไปเบิ่งหมอลำ อย่างเช่น หมอลำเสียงอีสานแหน่ ระเบียบวาทะศิลป์แหน่ แมนสารภาพเลยว่าใจนี่มักหลาย บ่อยากกินข้าวกินน้ำพู้นละ แต่อยากหัว แมนลาวมักหมอลำหลาย พันย้านไมค์ บ่กล้าถือไมค์ ตอนเรียนหนังสือ แมนลาวมีประสบการณ์ ครูให้ออกหน้าเสาธง ถือไมค์ มือนี่สั่นพับๆๆๆ พี่น้อง แต่ผันมักหมอลำหลายหลาย ตอนอยู่ ม.3 เนาะ ก็เริ่มมีได้ถือไมค์ประกวดร้องเพลง เพลงแรกที่ร้องก็คือเพลงมือสังหาร ผลที่ได้ก็คือได้ที่ 2 ของอำเภอ ซึ่งตอนนั้นก็รู้แล้วว่าเจ้าของมักหมอลำหลาย เลยเริ่มเข้าสู่วงการ หัดร้องหัดลำเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ตอนอยู่ ม.6 ก็ได้มีโอกาสไปขายของอยู่ห้างในกรุงเทพมหานคร ตอนนั้นก็มีโอกาสได้เรียนรามพร้อม แต่ชีวิตกลับผกผันมาทำงานอยู่คลินิกหมอฟันในอำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งช่วงนั้นก็พอดีพอดีที่พ่อเอะแห่งระเบียบวาทะศิลป์กำลังหาพระเอกหมอลำ พ่อเอะได้ไปหาอยู่บ้านจากการแนะนำของคนรู้จักกัน แมนกะมีความมานะพยายามใช้เวลาว่าง พยายามหัดร้องหัดลำ แกะกลอนลำจากซีดี จดคำร้องคำลำทีละคำทีละคำ จดเอาจนจบบทกลอน แล้วก็หัดร้องหัดลำจนลำได้จากซีดีของระเบียบวาทศิลป์ ว่ากันว่าแมนมีซีดีของวงระเบียบวาทศิลป์ทุกเรื่องก็ว่าได้ โดยเฉพาะกลอนลำของขวัญชัยที่เป็นไอดอลของแมน แมนลาวขยันแกะกลอนลำ จดใส่สมุดแล้วก็มาหัดร้องหัดลำทีหลัง เมื่อพ่อเอะมาถามความสมัครใจว่าลำเป็นบ่ แมนตอบโดยบ่ลังเลเลยว่าลำพอได้ กะตอนนั้นกะจนได้ลำเป็นตัวอย่างให้พ่อเอะฟัง และแล้วชีวิตก็ได้มาอยู่ในวงของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ประจวบเหมาะกับตอนนั้นพระเอกของวงระเบียบวาทศิลป์ออกจากวงไป เลยได้แมน จักรพันธ์มาแทนพอดี มาอยู่ในวงระเบียบวาทศิลป์ปี 2550 นับระยะเวลาได้ 15 ปีแล้ว แมนก็บ่เคยคิดสิตั้งวงเป็นของเจ้าของ ด้วยเหตุผลจากปากของแมนเองว่า สาเหตุเพราะ หนึ่ง บารมีของแมนบ่ถึง สอง เงิน 10 ล้าน 20 ล้าน สิไปเอามาแต่ไส สรุปก็คือบ่มีเงินนั่นเอง ยิ่งสถานการณ์โควิดเข้ามายิ่งเฮ็ดให้ลำบาก จึงได้ขอเล่นในกลุ่มปิด โดยได้บันทึกเป็น EP 1 EP 2 ในตอนที่บันทึก EP 1 นั้น แมนตั้งเป้าไว้ว่าสิมีคนประมาณ 600 คนที่เข้าไปเบิ่ง แต่ก็มีแฟนๆ ติดตามเบิ่งในกลุ่มปิดประมาณ 1,200 คน และ EP 2 ก็ตามมา ใน EP 2 นี้เอง แมนตั้งความหวังไว้ว่าคนคงสิเข้ามาเบิ่งหลายกว่า EP 1 แต่ความแน่นอนคือความบ่แน่นอน ปรากฏว่าคนเข้าเบิ่งประมาณ 800 คน เป็นการคาดการณ์ที่ผิดพลาด จึงเฮ็ดให้เกิดภาวะขาดทุน จากสถานการณ์แบบนั้นทำให้แมนสับสนหลาย จักสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ อยากหยุดด้วยอิหยังหลายๆ อย่าง ด้วยสภาวะอันอึมครึมแบบนั้น เฮ็ดให้แมนได้ไปขอพรพระ ขอบารมีพระ แมนได้สวดมนต์เช้าแลงอย่างหนัก บางคืนได้นอนนิดเดียว แต่ตื่นขึ้นมากะบ่เมื่อย มีความแปลกใจจนย้านเจ้าของเป็นบ้า เลยไปหาพระอาศัยบุญญาบารมีของพระสงฆ์องค์เจ้า ยืนยันเจตนารมณ์เดิมคือบ่อยากตั้งวง เพราะแมนบ่เคยคิดอยากตั้งวงเลย ตอนแสดงกลุ่มปิดก็มีคนเข้ามาสมัครเป็นแดนเซอร์ สมัครเป็นหมอลำ แมนก็ได้ปฏิเสธไปหลายราย ซึ่งช่วงนั้นแมนบ่ได้ลดละการสวดมนต์เลย บอกเลยว่าสวดมนต์หนักมาก แมนเชื่อว่าการสวดมนต์นำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เกิดแรงบุญหนุนนำส่ง แมนบอกว่าสิอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ แต่สิขอมีอาชีพเสริม ซึ่งช่วงที่สวดมนต์เริ่มมองเห็นปล่องเห็นช่องทาง เมื่อหลายอย่างประจวบเหมาะพอเหมาะพอควรพอดี แต่แมนก็บ่ได้บอกไผเลย มันเป็นความลับของตนเองแต่เพียงผู้เดียว จนเมื่อถึงวันต้องตัดสินใจมาถึง แมนได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อเอะ มื้อนั้นปรากฏว่าแมนไปหาพ่อเอะอยู่สองรอบ รอบที่หนึ่งบ่พ้อกัน แมนโทรศัพท์เอาพ่อกับแม่กับเอื้อยจากชัยภูมิมา เวลา 2 ทุ่ม ตั้งใจไปหาพ่อเอะอีก เทื่อนี้เลยได้คุยกันกับพ่อเอะ ซึ่งบอกเลยว่า พอแมนบอกจุดประสงค์ไปแล้ว ทุกคนนี่อึ้งกิมกี และวันที่ 5 ตุลาคมก็เป็นฤกษ์ดีที่จะประกาศบอกทุกคนให้รับรู้รับทราบเนื่องในวันเกิดของแมนพอดับพอดี แต่ก็บังเอิญบังเอิญแมนบ่ได้นัดหมายกับแอดมินไว้ มื้อที่ไปหาพ่อเอะก็ได้มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ ก็เลยเฮ็ดให้ผิดคิวกันจักหน่อย เพราะแอดมินส่งรูปการไหว้พ่อเอะให้หมู่พวกเพื่อนฝูงได้เห็น จั่งเป็นที่มาของข่าวกระฉ่อนวงการหมอลำว่า แมนไปร่ำลาพ่อเอะ แมนสิออกจากวงระเบียบวาทะศิลป์ มื้อนั้นปรากฏว่าโทรศัพท์น็อก ไลน์กระฉูด เฟซเด้งนับบ่ได้ เนื่องจากที่ตั้งใจไว้ว่าสิประกาศบอกทุกๆคนในวันที่ 5 ตุลาคมพร้อมฉลองวันเกิดแมน เมื่อข่าวมันหลุดออกไปก่อน จึงได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ มีแมน มีพ่อ มีแม่ มีพี่สาวพร้อมหน้าพร้อมตาในวันที่ได้บอกพ่อเอะ และหลังจากประกาศตั้งวงหมอลำขวัญใจแฟนๆ เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แมนก็ได้วางคอนเซปต์ไว้ ดีลศิลปินไว้เป็นเรื่องเป็นราว ทั้งเรื่องโชว์ เรื่องตัดชุด เรื่องทำกลุ่มปิดก็ยังเฮ็ดต่อไป ส่วนวันเวลาก็ตามที่ได้ลงโตแล้ว แต่เบื้องต้นก็คือทุกวันพุธ คอนเทนต์ของวงหมอลำของหนุ่มแมนก็คือหมอลำใหญ่ เพราะจะต้องให้สมราคาค่าจ้างราคาแสนสองแสน แต่ปีแรกก็ตั้งราคาอยู่ที่ราคา 180,000 190,000 ขอเพิ่มราคาน้ำมันเพิ่นจักหน่อย หลังจากประกาศตั้งวงหมอลำขวัญใจแฟนๆ เป็นทางการที่เรียบร้อยแล้ว แมนก็ให้คำมั่นสัญญาว่าสิเดินตามฮอยของคุณครูบาอาจารย์ เติบโตมาจากวงระเบียบวาทะศิลป์แม่ดวงจันทร์ พ่อเอ๊ะ พ่อเปีย หมอลำนามวิหค บอย ศิริชัยใจเกินร้อย ย่างนำคองที่ควรเป็น ส่วนสำนักงานหมอลำขวัญใจแฟนๆ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 199 หมู่ 12 ตำบลบ้านโสก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีเจ้าภาพถามมาหลายเจ้าว่าซั่นค่ะ ย้อนหลังเว้าถึงขวบปีแรกที่อยู่ในวงระเบียบวาทะศิลป์ของหนุ่มแมน จักรพันธ์ เพิ่นซอยหมดเด้ ซอยกางเต็นท์ ซอยล้อมสังกะสี ซอยตั้งสแตน เป็นคอนวอย เป็นมาเกือบหมดพี่น้อง ตอนนั้นใช้ชื่อว่าแมน พลล้ำ เพลงแรกที่เคยร้องในวงระเบียบวาทะศิลป์ก็คือเพลงคนบ้านเฮา ปีต่อมาเป็นเพลงหนุ่มบ้านเฮาสาวโรงงาน อยู่ระเบียบวาทะศิลป์ได้ 2 ปี ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเบอร์ 1 เพราะขวัญชัยพระเอกคนเดิมออกจากวงไป แมนตื่นเต้นแฮงแฮงพี่น้อง แต่ด้วยความมักหมอลำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พระเอกใหม่ก็ตั้งใจอย่างจริงจังในการซ้อมบท แมนยอมรับเองว่าตอนใหม่ๆ นั้นน้ำเสียงบ่ทันได้ เพราะบ่ทันมีประสบการณ์ เป็นความโชคดีที่แมนได้ออกฉากกับพระเอกขวัญชัยอยู่บ่อยๆ ตอนได้แสดงเป็นลูกพ่อพญาก็จำฉากจำการแสดงได้บ้างเป็นพื้นฐาน จึงทำให้ลีลาการลำคล้ายหมอลำขวัญชัย ที่จะถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เลยก็ว่าได้ จากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้ จากค่าโต 400 450 500 600 700 900 จนมาถึงค่าโตหลักพัน แมน จักรพันธ์ฝากถึงน้องๆ ที่อยากเป็นศิลปิน ต้องกล้าแสดงออก อยากเป็นศิลปินอย่าฟังคำติ เอาจุดที่ผู้ฟังติมาพัฒนาตนเอง ฝึกบ่อยๆ ฝึกดู๋ๆ อย่าท้อ ถ้าใจมักไปให้ถึงฝัน จากแมน พลล้ำถึงแมน จักรพันธ์ กว่าสิได้ขึ้นแท่นพระเอกหมอลำ เส้นทางขรุขระแหน่จักหน่อย จากคอนวอยสู่พระเอกเงินล้าน เส้นทางนี้บ่ได้เรียบง่าย ชีวิตคือการต่อสู้ หนทางบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บ่ได้สวยงามเช่นที่เฮาเห็น ด้วยความสามารถการแสดงสมบทบาท พระเอกแมน จักรพันธ์จึงได้เป็นที่ฮักของ FC แฟนคลับ และปฏิเสธบ่ได้เลยว่า ได้เข้าไปนั่งในหัวใจของใครหลายๆ คน และหลายๆ คนก็ได้หลงฮักแมน จักรพันธ์ไปแล้วโดยบ่ฮู้โต จากการติดตามผลงานเพลง ผลงานทางด้านการแสดง การร้อง การรำ ผลงานหน้าเวทีของพระเอกมากความสามารถคนนี้แล้ว ทุกคนสิมองว่ามีเสน่ห์ที่ลาวมี เห็นความสามารถทางด้านการร้องการรำ แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดที่ผ่านมา เฮ็ดให้แมนมีหนี้สิน แมนมีหนี้สินเพราะหยัง มีเพราะพลาด เพราะการตั้งวงในสถานการณ์ที่เป็นไปได้ยากของวิกฤตของโรคโควิด มีเจ้าภาพจ้างงานแต่แสดงบ่ได้ ค่าใช้จ่ายก็เกิดแล้ว แต่บ่มีเงินมาซัพพอร์ต บ่มีเงินมาดูแลวง ทุกอย่างมีแต่รายจ่าย เป็นลักษณะของดินพอกหางหมู และหนี้นั้นก็หลายล้านบาท ก็เลยเฮ็ดให้พระเอกแมนมีหนี้สินรุงรัง เพราะการบริหารวงในสถานการณ์ที่บีบบังคับด้วยโรคระบาดนั่นเอง ก็ติดตามเบิ่งกันต่อไปนะคะ หากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีส่วนใดที่บ่สมบูรณ์หรือมีเพี้ยนออกไป FC แฟนคลับของแมนจักรพันธ์โปรดเข้ามาคอมเมนต์ให้รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ใต้คลิป จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ยายขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพระเอกแมนจักรพันธ์ ก้าวข้ามปัญหาได้อย่างราบรื่น พ้นจากภาวะหนี้สิน และกลับมายืนโดดเด่นเป็นสง่าบนเวทีอันทรงเกียรติของหมอลำเงินล้านอีกครั้งหนึ่ง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจ้า